ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับเกม Dot Arena ครับผม โดยวันนี้เราจะมาลองเปิดพ่อค้าสัญจรดูครับว่าไอตัวเนี้ยมันได้อะไรไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันได้อะไร อยากรู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเปิดแล้วได้อะไรเหมือนกันยังไม่เคยเปิดเลย วันนี้ผมจะมาลองดู โดยการที่อย่างแรกเราต้องเช็คก่อนว่ามีตัวอะไรอยู่บ้าง ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ผมมีอ่าไฮไลท์กับจุงโกะนะที่เยอะๆ เพราะสองตัวนี้ทุกคนน่าจะเก็บหินได้เยอะพอสมควรนะครับเปิดสิบกล่องที่ใช้ทองก็ได้เหมือนกันตัวนี้ ออกเป็นการ์ดบ่อยมาก ไม่รู้เหตุผลเพราะอะไร โอเค เราจะเริ่มเปิดจากร้อยเม็ดกันก่อน ยืนยัน ลองดูครับ ปึ้ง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  โอเคนะครับ เราจะได้รู้แล้ว เราได้จิมมี่แปดเม็ด แล้วก็โถน้ำผึ้งนิดหน่อยนิดหน่อย แล้วห้าสิบเม็ดล่ะได้อะไรเอ่ย เอาโอเค ไม่ต่างกันมากครับ สองกล่องนี้ ผมว่าอาจผมไม่รู้นะว่ามีคนเปิดจะได้การ์ดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะ ถ้าใครได้ก็คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยก็ยังดีครับ อยากจะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเปิดมีโอกาสได้การ์ดเลยไหม หรือว่าเปิดแล้วไม่ได้การ์ดเลย ยังไงก็ถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ